มารถทำให้อากาศเนี่ยไหลผ่านท่ออินเตอร์ได้ดีไม่ต้องคดไปคดมานะนี่เลยท่ออินเตอร์แบบนี้นะวัสดุแต่ถามว่ามันหักได้ไหมมันมีสิทธิ์หักได้นะครับมีสิทธิ์เสียหายได้แต่เนื่องจากว่ามันเป็นกระจกเพราะว่าเวลาเราคล้องมือไปเสร็จปุ๊บรถเปิด นี่เลยยังไม่ได้กดนะรถเปิด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด แขนยาวอยู่แล้วนะ ยาวแค่แขนนะไม่ต้องคิดเยอะขึ้นนะ อ่าขึ้นแล้ว นี่นะครับชาร์จ wireless คือชาร์จไร้สายนะ สวัสดีชาวเน็ตและ เอฟ ซี Ford ตู่พระนครนะครับ ผมจะบอกเลยว่าตอนนี้มีหลายๆคนหลายๆท่านนะครับ เอฟ ซี หลายๆท่านเนี่ยเขาอยากจะรู้ว่ารถ Next Gen ที่เป็น Everest ทุกรุ่นนะครับ หน้าตาก่อนที่จะแต่งเป็นยังไงวันนี้ได้มีโอกาสมาทำนอกสถานที่ด้วยนะแล้วก็มาเจอกับรถคันนี้เลยนะเอาออกมาทำนอกสถานที่เป็น EVEREST Sport คันนี้ไม่ได้บวกแพ็คไม่ได้มีค่าสีเพิ่มราคาอยู่ที่หนึ่งล้านสี่แสนแปดหมื่นสี่พันบาทแล้วบอกเลยนะครับว่าเป็นรถ Everest ที่คุ้มค่ามากสำหรับท่านไหนที่อยากจะ ใช้งานรถขนาดเจ็ดที่นั่งแบบนี้นะอย่างแรกเลยนะเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับว่าใต้ฝากระโปรงเนี้ยมีอะไรซ่อนอยู่ คันนี้เป็น Everest เกียร์ ออโต้หก speed หนึ่งร้อยเจ็ดสิบม้าสี่ร้อยห้านิวตันเมตรมี แรงบิดอยู่ที่สี่ร้อยนิวตันเมตรที่ถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานเลยนะ แล้วก็บอกเลยว่าคันนี้มีเทอร์โบมาให้ด้วยอ่า อย่างแรกเลยนะครับห้องเครื่องนี่เลยกว้างและใหญ่แล้วบอกได้เลยว่าห้องเครื่องเขาดูโล่งมากระบายความร้อนได้ดีแล้วก็จัดโซนในส่วนของโซนร้อนเนี่ยมีประมาณสัก หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะในส่วนของโซนเย็นเนี่ยก็จะมีประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทำไมถึงเรียกโซนร้อนโซนเย็นเพราะว่าฝั่งนี้ไม่ได้มีเทอร์โบนะครับไม่ได้มีอากงอากาศอะไรที่แบบเอามาอยู่รวมกันกับท่อนะครับอันนี้เราจะเห็นท่อแอร์อยู่เนาะท่อคอยแอร์อยู่ตรงนี้นะครับมีแบตเตอรี่มีกล่องฟิวส์มีไดชาร์จอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่แบตเตอรี่ก่อนแบตเตอรี่เป็นแบตเตอรี่ เอ จี เอ็ม จาก Fomoco สิบสองโวลต์แปดสิบแอมป์แปดร้อย ซี ซี เอ ค่า ซี ซี เอ เนี่ยคือเป็นค่าเสถียรของการจ่ายไฟนะครับ นะขนาดสิบสองโวลต์แล้วก็แปดสิบแอมป์เนี่ยก็คือขนาดของแบตเตอรี่ลูกนั้นเราเคยเห็นอยู่แล้วเนาะหกสิบแอมป์เจ็ดสิบแอมป์เจ็ดสิบห้าแอมป์แปดสิบแอมป์ และอันนี้เป็นแบตเตอรี่ที่บอกเลยเลยว่าการ maintenance เนี่ยน้อยมากนะครับก็เข้าศูนย์เช็คแล้วช่างเขาก็จะเช็คให้แล้วก็เป็นแบตเตอรี่ที่นิยมกันมากในรถไฟฟ้าทางแถบยุโรปนะเพราะว่ารถไฟฟ้าเนี่ยเขาใช้ไฟฟ้ากันอย่าง Everest หรือ Ford Next Gen รุ่นใหม่เนี่ย ตั้งแต่รุ่นสปอร์ตขึ้นมาหมายถึงรุ่นกระบะนะครับสี่ประตูสปอร์ตขึ้นมานะครับจนถึงสูงสุดเลยเป็น Raptor เนี่ยใช้แบตเตอรี่ เอ จี เอ็ม กันทั้งหมดเลยเพราะว่ารถ Ford ปีนี้เขาให้ระบบไฟฟ้ามาเยอะมากนะในส่วนของฝั่งนี้ก็จะเป็นกล่องฟิวส์นะครับที่เป็นกล่องควบคุม หลายๆส่วนในตัวรถเนี่ยเป็นกล่องที่ดูแน่นหนานะผมบอกได้เลยดูแน่นหนาแล้วก็เราสามารถฉีดล้างห้องเครื่องได้แบบตัวนี้ไม่ต้องกลัวว่าน้ำมันจะเข้าตัวกล่องฟิวส์เพราะเขาออกแบบมาแล้วว่าน้ำเนี่ยมันเข้าน้อยมากนะครับ แล้วก็ในส่วนของไดชาร์จนะไดชาร์จมาขนาดสองร้อยห้าสิบแอมป์เป็นไดชาร์จขนาดใหญ่มากเลยนะ น่าจะใหญ่ที่สุดในตลาดแล้วแหละเพราะว่าทำงานเนี่ยจ่ายไฟให้กับพัดลมไฟฟ้าขนาดแปดร้อยวัตต์บอกได้เลยนะอ่ะคราวนี้เรามาดูในส่วนของตรงกลางเครื่องนี้นะ สายเท้าหนักสาย kick down เนี่ยชอบแน่นอนเพราะว่าเป็นแบตเตอรี่หนึ่งลูกนะแล้วก็อย่างที่บอกนะ ตรงนี้พัดลมไฟฟ้าเนี่ยมันไม่มีสายพานมาช่วยหน่วงเครื่องหรือมาหารตัวกำลังของเครื่องแล้วนะมันมีข้อดีเยอะมากเลยอย่างแรกเลยก็คือว่ามันทำงานได้เต็มที่เครื่องเองก็ทำงานได้เต็มที่ แล้วตัวพัดลมไฟฟ้าเนี่ยทำงานด้วย delay นะครับก็เวลาเราดับเครื่องปุ๊บอะพัดลมมันจะไม่ได้หยุด ทันทีนะครับก็มันจะหยุดต่อเมื่ออุณหภูมิได้ตามที่ตั้งไว้แล้วแล้วก็การที่ไม่มีสายพานเนี่ยเราโยงยางมาที่พัดลมกับเครื่องโยงยางเนี่ยมันก็จะทำให้ตัวท่ออินเตอร์นี่นะครับ สามารถทำให้อากาศไหลผ่านท่ออินเตอร์ได้ดีไม่ต้องคดไปคดมานะนี่เลยท่ออินเตอร์แบบนี้นะวัสดุเกรดดีกว่าเดิมแน่นอนนะครับ แล้วก็ในส่วนของฝาครอบเครื่องเนี่ยจะคล้ายๆกับ memory foam นะผมกดไปมันก็จะยุบ มีข้อดีก็คือว่าหนึ่งเลยน้ำหนักเบานะครับแล้วสองเลยก็คือทนความร้อนนะครับทนความร้อนได้ดี เวลาสตาร์ทเครื่องเราก็จะไม่ได้มีได้ยินเสียงแบบว่าเหมือนกับเครื่องมันเขกกับวัสดุบางอย่างนะมันจะไม่มีแล้วก็ในส่วนของด้านซ้ายมือของตัวรถนี่นะด้านขวามือของตัวรถเนี่ยซ้ายมือของผมเนี่ยก็จะเป็น น้ำนะครับเป็นของเหลวที่ผสมสารเคมีก็คือจะมีปั๊มจะมีเนี่ยอันเนี้ยเราจะเหมือนปั๊มเบรกใช่ไหมแต่บอกไว้ก่อนนะ EVEREST Sport เนี่ยเขามี ดิสเบรกสี่ล้ออ่ะทำไมเราเห็นปั๊มลมในตัวดิสเบรกเนี่ยด้านในของตัวดิสเบรกมันจะเป็นดุมใช่ไหมครอบเข้าไปอย่างนี้ตัวจานเบรกจะครอบไปด้านในเนี่ยมันจะมีก้ามปูอยู่มันจะมีปั๊มลมอยู่นะครับมันจะมีก้ามปูอยู่ไม่ใช่ว่าเห็นมีปั๊มลมว่าเอ้ยรถดิสเบรกสี่ล้อไม่ต้องมีไม่ต้องมีปั๊มลมต้องมีนะครับเพราะว่าด้านในเนี่ยด้านในของดิสเบรกคือถ้าถอดล้อมาเราจะเห็น จะมีก้ามปูอีกชั้นหนึ่งนะครับแล้วก็เบรกคันนี้เป็นเบรก electric brake booster นะครับ อันนี้เป็นน้ำมันเบรกนะน้ำผสมสารเคมีแล้วก็อันนี้เป็นน้ำยา coolant ก็คือดูแลรักษาง่ายเปิดฝากระโปรงมาปุ๊บอย่าให้มันเกินที่จุด mark อย่าต่ำกว่าจุด min แค่นั้นเองง่ายๆในส่วนของฝาสีฟ้าสีน้ำเงินที่เราเห็นเนี่ยก็จะเป็นน้ำนะครับที่ไว้ฉีดกระจก ท่ออากาศอยู่นี่แล้วก็มีเทอร์โบหนึ่งลูกนะอ่า คราวนี้เรามาดูในส่วนของที่ว่ารถเดิมจากโรงงานเขาให้อะไรมาคุ้มค่าไหม อย่างแรกเลยก็คือเขามีอักษรอะคริลิกคำว่า EVEREST อยู่ด้านบนนี้เป็นสีดำนะครับคือเป็นสีดำแน่นอนอยู่แล้วแหละทุกรุ่นก็ต้องเป็นสีดำของ EVEREST Sport นะครับแล้วก็ไฟหน้าเป็นไฟหน้า C-Cam เป็นไฟหน้า C-Cam แบบ Daytime นี่จะเป็นไฟขาวนะ กลางวันนะครับจะติดตลอดถ้าเราตั้งไฟ auto นะ ตรงนี้จะติดตลอดนะครับ แล้วก็ไฟกลางคืนเป็น แอล อี ดี ทั้งหมดเลย ยกเว้นแค่นี่ไฟเลี้ยวนี่นะ ไฟเลี้ยวไม่ได้เป็น แอล อี ดี นะครับ ในส่วนของกระจังหน้าเนี่ยผมชอบนะ ชอบเป็นพิเศษเลยเพราะว่ากระจังหน้าตัวนี้เขาเป็น piano black แล้วก็โลโก้คำว่า Ford กับวงแหวนรอบคำว่า Ford เนี่ยเป็นสีแบบ pink gold พื้นหลังเป็นสีกรมท่าออกน้ำเงินน้ำเงินแบบนี้เลยอ่าในส่วนของคันนี้มีเซ็นเซอร์หน้าสี่หลังสี่แล้วก็กล้องหนึ่งตัวเพื่อเพิ่ม ความปลอดภัยเพราะว่ามีเตือนกันชนด้านหน้ามีเตือนกันชนด้านท้ายแล้วก็มีกล้องไว้สำหรับมองหน้าจอกลางเวลาเราถอยหลังนะครับอ่าแล้วก็ในส่วนของไฟคันนี้เป็นไฟตัดหมอกเป็น แอล อี ดี แล้วก็มี ออปชั่นเสริมพิเศษเป็นไฟอัจฉริยะก็คือเราเปิดไฟเลี้ยวเสร็จหักพวงมาลัยเลี้ยวซ้ายเปิดซ้ายเลี้ยวขวาเปิดขวาเพื่ออะไรเพื่อช่วยเพิ่มการมองเห็นนะเพราะว่ารถเป็นรถที่สูง แสงที่สาดมาจากไฟเลี้ยวนี่นะครับมันก็จะสาดมาออกมุมออกมุมกว้างกว่านะครับออกมุมกว้างกว่าไฟหน้านิดนึงเราก็จะมองเห็นทัศนวิสัยได้ดีกว่าเดิมนะคราวนี้มาดูในส่วนของ ล้อแล้วก็ช่วงล่างนะครับช่วงล่างของ EVEREST Sport รุ่นนี้จะเป็นอิสระปีกนกแบบ coil spring นะก็เราจะเห็นปีกนกอยู่ด้านบนนี้แล้วก็มี coil spring ด้านในมีลูกหมากกันโคลงนะก็ช่วยในเรื่องของการขับขี่นะครับอันนี้คือเดิมจากโรงงานเลยแล้วก็สิ่งที่โรงงานสิ่งที่ Ford มอบให้เอาง่ายๆเลยก็คือล้อยี่สิบนิ้วลายแบบนี้เลยนะลายเหมือนก้านวายนี่แหละแต่ว่าเป็นสีดำทำดำมาจากโรงงานเลยนะครับแบบนี้เลยรัดด้วยยางกู๊ดเยียร์ขนาด สองห้าห้าห้า อาร์ ยี่สิบ ก็ขับขี่นุ่มนวลแน่นอนด้านข้างคำว่าเทอร์โบ ครอบด้วยสีดำแบบนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของกระจกมองข้างเนี่ยผมจะเรียกว่าเป็นกระจกนิรภัยที่ดูดซับแรงกระแทกนะมันดูดซับยังไงเพราะว่าเวลามีมอเตอร์ไซค์ขับเข้ามานะครับชนเนี่ยกระจกเนี่ยมันจะพับลงไปนะแต่ถามว่ามันหักได้ไหมมันมีสิทธิ์หักได้นะครับมีสิทธิ์เสียหายได้แต่เนื่องจากว่ามันเป็นกระจก นิรภัยที่ดูดซับแรงกระแทกนะครับมันมีสิทธิ์น้อยมากที่จะเกิดความเสียหายกับตัวกระจกเพราะฉะนั้นเวลาโดนมอเตอร์ไซค์ชนปุ๊บกระจกพับไปเราก็แค่ดึงกลับมาแค่นั้นเองง่ายๆนะครับด้านบนเป็นราวหลังคาที่ทำสีดำด้านจากโรงงานเรียบร้อยแล้ว อ่าคราวนี้เรามาดูในส่วนของตรงนี้นี่เดี๋ยวผมล็อกเดี๋ยวผมล็อกรถให้ดูก่อนนะอ่าเปิดไม่ได้นะ ต้องตั้งระบบก่อนอันอันนี้คือล็อกนะครับพอล็อกไปเสร็จปุ๊บเนี่ยถ้าเราถือกุญแจอยู่นะความอัจฉริยะของรีโมทกับตัวรถเนี่ยต้องทำงานคู่กันเพราะว่าเวลาเราคล้องมือไปเสร็จปุ๊บรถเปิด นี่เลยยังไม่ได้กดนะรถเปิดอ่ะเดี๋ยวลองให้ดูอีกทีหนึ่งคราวนี้เราจะล็อกรถนะครับก็แค่เอา นิ้วสัมผัสไปที่ตรงนี้รถล็อกเรียบร้อยแล้ว อันนี้เป็นความอัจฉริยะของตัวรถและรีโมทที่ทำงานคู่กัน ก็คือว่ารีโมทเนี่ยต้องอยู่ในระยะของเขาก็คือ สามถึงห้า เมตรนะครับ ถ้าไกลกว่านั้นจะใช้ไม่ได้อ่าด้านล่างนี่ก็จะเป็นบันไดเตาะร่องกันลื่นไว้ให้ลูกค้าแล้ว อักษรคำว่าสปอร์ตที่อยู่ด้านตรงประตูคนขับเนี่ยเป็นอักษรอะคริลิกสีดำแบบนี้เลย ด้านหลังนะครับให้ ร้อยยี่สิบ ยาง สองห้า อาร์ ยี่สิบ มาเหมือนด้านหน้า แต่ว่าช่วงล่างด้านหลังเขาจะเป็นอิสระปีกนกเอ้ยไม่ใช่อิสระ ด้านหลังเขาจะเป็นวัดลิงก์นะมีโช้คมีคอยสปริงเรียบร้อยนะครับ แต่ว่าจะไม่มีแหนบ เป็นวัดลิงก์ก็เหมือนกับเป็นแขนไขว้พูดอย่างนี้เออเป็นแขนไขว้อย่างนี้นะครับ เป็นแขนไขว้ก็หนึ่งเลยการขับขี่ที่นุ่มนวลมากขึ้นแน่นอนนะครับ เพราะว่าเวลารถโยเวลาเวลาช่วงล่างเขาทำงานเนี่ยรถมันจะไม่เอ็นมาก มันจะไม่โยก มันจะไม่โยนมากนะครับ อ่ะคราวนี้มาถึงในส่วนของด้านท้ายด้านท้ายเนี่ย อย่างแรกเลยก็คือเป็นไฟ signature มาพร้อมกับคำว่า EVEREST ที่เป็นสีผมเรียกว่าอะไรอ่ะ จะเรียกว่า pink gold ทีเดียวเลยก็ไม่ใช่ออกเทา มันก็ไม่ออกเทานะ แต่ว่าเป็นไฟท้าย signature ที่แบบว่าเริ่มต้นที่รุ่นสปอร์ตเนี่ยบอกได้เลยว่าท้ายเขาหล่อมากๆ และอักษรคำว่า Ford ตรงนี้นะ เราจะเห็นไม่เยอะหรอก จะมีแค่ Wildtrak Sport แล้วก็ในรุ่นของ Raptor แค่นั้นเองที่เราจะเห็นกันนะครับ ในส่วนของด้านท้ายมีอักษรอะคริลิก แล้วก็มีกล้องอย่างที่ผมบอกนะ มีกล้องเตือนการถอยเอ้ยมีกล้องถอยนะครับ แล้วก็มีเซ็นเซอร์เตือนการชนด้านท้าย อ่ะ คราวนี้เรามาดูที่ฝาท้ายของเขา ฝาท้ายของเขาเนี่ยเป็นฝาท้ายไฟฟ้าแล้ว เดี๋ยวผมเปิดให้นะ นี่ ฝาท้ายไฟฟ้าของเขานี่นะครับ จะเปิดได้ทั้งหมด สี่ จุดที่รีโมทนะครับ ที่ด้านคนขับตรงพวงมาลัยนะ แล้วก็ในส่วนของฝาท้ายนี่ก็มีที่กด และจุดสุดท้ายเลยก็คือว่ามี kick sensor ด้านท้าย อ่า แบบนี้นะครับ อ่า อันนี้หยุดแล้ว อ่า คราวนี้เราก็เปิดขึ้นมา อ่า คราวนี้เรามาดูแถวสามกันนิดนึง ในส่วนของแถวสามเนี่ย ด้านท้ายของเขานี่นะครับ ของ EVEREST เนี่ย ด้านท้ายตรงนี้ก็จะเป็นที่เก็บสัมภาระอยู่ตรงนี้เลยนะครับ ก็จะมีแม่แรงแล้วก็มีที่ไขนะ ที่ไขล้ออะไรอยู่ตรงนี้ ล้ออะไรอยู่นอกตัวรถนะ บอกก่อน อ่า ก็จะพับเก็บง่ายๆ แล้วก็มีในส่วนของที่ชาร์จไฟ สิบสอง โวลต์แบบนี้ อ่า อันเนี้ยคือทำงานง่ายมาก นี่นะครับ พับเบาะแถวสาม ดึงตรงนี้แล้วก็ดันลงไปนะ แต่คือผมสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด แขนยาวอยู่แล้วนะ ยาวแค่แขนนะ ไม่ต้องคิดเยอะนะครับ คราวนี้พับไปลาบแถวสองก็พับได้ เดี๋ยวจะพับไปดูอีกทีนึง พอพับเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย เวลาเราใช้งานเนี่ยเขาจะมีสายแล้วก็ดึงขึ้นมา นี่ใช้งานง่ายมากเลยนะครับ แล้วพอเวลาเราพับไปเสร็จปุ๊บอ่ะ อ่า เราพับไปเสร็จปุ๊บ สมมุติเราพับแถวสองแถวสามเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย มันจะมีเนี่ยที่ไว้สำหรับรัดสัมภาระเนี่ยโผล่ขึ้นมาอีกสองจุดนะครับ แล้วก็มีช่องเสียบที่ชาร์จนะครับ สิบสอง โวลต์ด้านหน้าของแถวสามอีกหนึ่งจุด ก็คือพอเวลาเราพับเสร็จปุ๊บ ถ้าเรามีสิ่งของเอาง่ายๆ เรามีโทรทัศน์ แอล อี ดี เนี่ยขนาด เจ็ดสิบห้า นิ้ว เจ็ดสิบ นิ้วเนี่ยโยนเข้าไปเนี่ยใส่ได้เลยนะ อ่ะ เราปิดกันก่อนตรงนี้ เดี๋ยวเรามาดูแถวสองกันนิดนึง ในส่วนของแถวสองนะครับก็มีกระเป๋าไม่ใช่ อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตย้ายก่อนนิดนึง ในส่วนของแถวสองนะแถวสองก็จะมี ตรงกลางเนี่ย console center นะก็จะมีที่ปรับพัดลมนะครับนี่ที่ปรับพัดลมก็คือพูดง่ายๆว่าแอร์เนี่ยมันอยู่ด้านบนนะมาพร้อมกับไฟแอร์อยู่ด้านบนนะแถวแถวสองแถวสามเนี่ยอยู่บนเพดานเอาง่ายๆเลยอยู่บนเพดานคราวนี้ตัวที่ปรับเนี่ยแถวสองนี่นะครับ ก็คือจะปรับตัวแถวสองกับแถวสามแต่ว่าเขาจะปรับที่ตัวแถวสองเป็นหลักก่อน การทำงานอยู่ที่แถวสองเป็นหลักก่อนนะครับที่ตัวปรับตัวนี้แล้วก็มีช่องชาร์จสำหรับ ยู เอส บี Type A และ Type C เบาะเป็นเบาะหนังหมดเลยนะรุ่น EVEREST Sport เป็นเบาะหนังนะครับ คราวนี้เรามาดูกันในส่วนของคู่หน้า เบาะคู่ด้านหน้านี่เป็นเบาะนะครับเป็นเบาะหนังที่ปรับ ไฟฟ้าแปดระดับ หล่อๆแบบนี้เลย แล้วก็ในส่วนของภายในนะครับภายในของ EVEREST Sport อ่ะมา ภายในของ EVEREST Sport นะครับก็ อย่างแรกเลยคือเขาจะมีเก๊ะนะครับเก๊ะเนี่ยคือเก๊ะเป็นเก๊ะที่เอาไว้ที่
มุ่งหน้าทางตะวันตกเฉียงเหนือ
ทางพ่อบ้าน จ้า ดูแลจ้า อ่ะเป็นเก๊ะที่แม่บ้านนี่ต้องมองเห็นแน่นอนนะ
ขณะนี้มีเส้นทางที่เร็วกว่าประหยัดเวลาได้ แปด นาทีแตะเพื่อเปลี่ยนเส้นทาง
อ๋อ ครับอ่ะคราวนี้มีเก๊ะอยู่สองเก๊ะนะครับมีเก๊ะบนเก๊ะล่างแบบนี้นะใส่สัมภาระใส่อะไรได้แล้วก็มีช่องสำหรับใส่แก้วน้ำนี่เลย กระจกคู่หน้าผมบอกไปแล้วนะว่ากระจกคู่หน้าเขาเนี่ยเป็นกระจกที่เป็นออโต้ one touch กดทีเดียวเลย คราวนี้มาดูในส่วนของจอกลางจอกลางนี่เป็นจอกลางขนาดสิบนิ้วนะคันนี้ไม่ได้บวกแพ็กเกจจอกลาง ของรุ่นสปอร์ต EVEREST จากโรงงานคือสิบนิ้วนะครับแล้วก็มี นี่เลยที่ปรับอุณหภูมิซ้ายขวา เลือกได้แยกอิสระกันนะครับแต่ว่าพัดลมเนี่ยทำงานร่วมกันนะชอบเบาชอบแรงยังไงคือมันทำงานเป่าออกมาใช้ สองฝั่งเท่ากันนะแล้วก็มีปุ่ม volume ใส่ให้เสร็จสรรพมาเลยจากโรงงานนี่เลยนี่ที่ชาร์จ wireless เดี๋ยวผมทำให้ดูก่อนนี่ที่ชาร์จ wireless นะนี่ข้อดีรุ่นสปอร์ตมีชาร์จ wireless นะนี่ผมเอามือถือวางแล้วนะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง อ้าว ไหนยังไม่ขึ้นนะ อ่าขึ้นแล้ว นี่นะครับชาร์จ wireless คือชาร์จไร้สายนะแล้วก็มีช่องชาร์จสำหรับ ยู เอส บี Type A Type C แบบนี้อยู่ตรงนี้เลยเกียร์เป็นเกียร์ Select Shift เอาง่ายๆเลยก็คือเกียร์เป็นเกียร์ปกตินะครับเป็นเกียร์ปกติหก speed เวลาเราใส่ D ก็ใส่ D ปกตินะครับถ้าเราจะใส่ M นี่เลยใส่ M นะครับเราก็กดอีกทีหนึ่งลากลงมาที่ M ใช้งานง่ายมากผมบอกได้เลยนะครับใช้งานง่ายมากแล้วก็เบรกมือเป็นเบรกมือไฟฟ้า อ่าคราวนี้ ปุ่มตรงนี้นะครับเป็นปุ่มอะไรอ่าอันนี้เป็นปุ่มเตือนการชนนะครับแล้วก็อันนี้เป็นปุ่มสำหรับ เขาเปิดไว้ก็คือการลื่นไถลของรถเป็นระบบช่วยนะครับไม่ให้รถลื่นไถลแล้วก็อันนี้เป็นปุ่มเลือกโหมดนะเรากดตรงนี้เสร็จปุ๊บเรามาดูที่หน้าจอเรือนไมล์นี่เลย เขาก็จะมีให้สี่โหมดนะ มีโหมด ธรรมดา โหมดประหยัด โหมดลากพ่วง แล้วก็โหมดถนนลื่น ผมบอกได้เลยว่าการเลือกโหมดแต่ละโหมดเนี่ย มันส่งผลกับพวงมาลัย แป้นเบรก แป้นคันเร่งนะ เวลาเราเหยียบเราจะรู้สึกได้เลยนะครับ พวงมาลัยไม่ว่าจะเป็น comfort หรือว่าจะให้มันเป็น หนักกว่านี้นะครับ ต้องลองขับดูเอง เพราะว่าแต่ละคนชอบไม่เหมือนกัน อ่า แต่ตอนนี้ผมขับที่ปกติ เลือกไปที่ปกติ อ่า คราวนี้เรามาดูในส่วนของรุ่นสปอร์ตเนี่ยเขาให้ cruise control มา ให้ limit มา คือปุ่มด้านนี้นะครับ ก็ ควบคุมในเรื่องของหน้าจอ กลาง แล้วก็หน้าจอเรือนไมล์ด้วย อ่ะ หน้าจอเรือนไมล์เนี่ยมีขนาด แปด นิ้ว ผมบอกได้เลยนะ เป็นหน้าจอกลางที่ เอ้ย เป็นหน้าจอเรือนไมล์ที่ เขาเรียกว่าแสดงผลได้ละเอียด แสดงผลได้ดี สีสวยภาพชัดแน่นอน นี่อะไร เดี๋ยวเรามาดูกัน นะ อ่ะ เดี๋ยวเอา ปุ่มตรงนี้ก่อนนะครับ ก็จะมี เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ มี limit แล้วก็มีอันนี้เลย Cruise Control ในส่วนของด้านขวามือ ปุ่มด้านขวามือของพวงมาลัยเนี่ย ก็จะเป็นปุ่มเมนู ปุ่มย้อนกลับ ปุ่มเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะ แล้วก็อันนี้ไว้สำหรับเลื่อนเพลงเอาง่ายๆ คราวนี้ในในส่วนของที่เราปรับอ่ะปุ่มเมนูนะ ปุ่มเมนูปุ๊บเราก็สามารถที่จะดูได้ว่ามีอะไรนะครับ มี My Bill นี่เลย My Bill ก็ข้อมูลการเดินทางที่เราเคยใช้ใช้กันนะเนาะ ว่ากินน้ำมันเท่าไหร่เดินทางไปแล้วเท่าไหร่นะครับ อ่า อันนี้ก็เหมือนกันไม่แตกต่างในการเดินทางอัตราการกินน้ำมันนะครับ กี่กิโลเมตรต่อลิตร อ่า แล้วก็ในส่วนของ สถานะออฟโรด สถานะออฟโรดเนี่ยตอนนี้มันไม่ได้ขึ้นอะไร มีแค่ข้อมูลเครื่องยนต์กับมาตรวัด ข้อมูลเครื่องยนต์ก็เป็นน้ำมันเครื่อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ในส่วนของมาตรวัดเนี่ย มาตรวัดเนี่ยลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าจะได้แบบดิจิตอล นะครับ เป็นมาตรวัดแบบนี้ อ่า เราจะเอาตัวนี้ขึ้นมาก็ได้นะครับ เป็น hot and cool หรือจะไม่เอาขึ้นมาก็ได้ นะครับ ก็คือเป็นความร้อนนะครับ เป็นความร้อน อ่า คราวนี้เรามาดูในส่วนของสถานะการลากจูงก็คือมันจะบอกองศาของตัวรถเห็นไหมเนี่ย องศาของตัวรถนะ ถ้าสมมุติว่าเราหักพวงมาลัยปุ๊บ เห็นไหมเปลี่ยนแล้วองศาเปลี่ยนแล้ว เมื่อกี้ยังศูนย์ศูนย์อยู่เลย อ่า อันนี้ศูนย์ศูนย์ อันนี้คือองศาของตัวรถนะครับ ก็คือรถตอนนี้ได้องศาที่ดีแล้วได้ balance อืม คราวนี้มาดูต่อมีอะไรอีกให้เราใช้งานนะ แล้วก็มีโทรศัพท์ก็คือเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ ก็คือในหน้าจอกลางเนี่ยผมลืมบอกไปว่าเป็นหน้าจอ Sync โฟร์ เอ ซึ่งสามารถเชื่อม Android Auto Apple CarPlay ได้นี่เขาบอกแล้วเห็นไหม คือเชื่อมได้แล้วก็เป็น Sync โฟร์ เอ หน้าจอขนาด สิบ นิ้วผมบอกว่าเชื่อมต่อแล้วก็สามารถสั่งการสตาร์ทรถจากระยะไกลได้นะครับ แล้วก็สั่งปลดล็อกหรือล็อกรถจากระยะระยะไกลได้ อ่า คราวนี้ เรามาดูกันต่อในส่วนของการตั้งค่านะครับ การตั้งค่าเนี่ยก็จะมีเนื้อหาบนหน้าจอ อันนี้คือลูกค้าซื้อรถไปแล้วก็มานั่งเล่นเอาได้เลยนะ แล้วก็มุมมองแบบคลาสสิกแบบดิจิตอลหรือแบบตัวเลขทรงกลมมีบอกให้หมดเลยนะครับ การซ่อมบำรุงนี่มีอยู่แล้วเมื่อกี้ก็คือคุณภาพน้ำมันเครื่องนะ อย่างที่บอกว่าตัวเลือกโหมดนะครับ ตัวเลือกโหมดก็คือนี่เลย one touch นิ้วเดียว กดเสร็จปุ๊บอยากเลือกตรงไหนอันไหนอะไรยังไงนะ มีปกติมีโหมดอะไรยังไง นี่ สี่โหมดให้เราเลือกใช้งาน อืม อ่ะ อ่ะ เดี๋ยวลองมาดูอันนี้นิดนึง พอภายในปุ๊บก็จะมีในส่วนของไฟตัดหมอกด้านหน้าด้านท้ายนะครับ อันนี้คือที่เปิดด้านท้ายของ ที่เปิด
มันจะหมดแล้วนะเมมมันจะเต็ม
อ่ะ ที่เปิดด้านท้ายของฝาท้ายนะครับ ไฟฟ้าแล้วก็มีไฟออโต้ อันนี้เป็นไฟสำหรับ ที่ปรับแสงของเรือนไมล์ คราวนี้ที่เปิดเนี่ยลูกค้าหลายคนงงมากเลยนะ เขามีที่เปิดแบบใหม่อยู่ในช่องนี้เลยนะครับ รุ่นสปอร์ตนะครับ EVEREST Sport หนึ่งล้านสี่แสนแปดหมื่นสี่พัน บาท ได้ออปชั่นครบแบบนี้คุ้มค่าต่อการใช้งานแน่นอน เดี๋ยวคลิปนี้ขอตัวไปก่อน คลิปหน้าเราทำคันไหน เดี๋ยวมารอดูรอชมกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับทางช่อง Ford ตู่พระนครด้วย ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ ไปแค่ข้างหลังก็พอแล้ว